เฮ้ย เล็ก ดูดิครับเนี่ยครับคนติดยาเป็นอย่างนี้แหละครับเห็นปะชวนเพื่อนมาปาร์ตี้แล้วเนี่ยมีแต่เพื่อนกินไง เป็นไง มีแต่เพื่อนกินแบบไม่มีเพื่อนเก็บอ่ะ แบบแดก โอ้ยให้ปิดไฟหาพ่อมา อุ้ยอุ้ยไอ้เหี้ยไอ้เหี้ย ค้างปะ เฮ้ยทำไมเอ้ยเกมมันค้างเลย เฮ้ยมันหายค้างยังมันหายค้างยังดูดิ หายค้างยัง โอ้ย อ่านคอมเมนต์ในมือถือก่อนไอ้เหี้ย แม่งโดเนทก็ไม่บอกว่าหายค้างแล้วหรือไม่หายก็ไม่ดูมาบอกหน่อย แม่งเอ้ยอุ้ย จะเล่นแล้วเนี่ยไอ้เหี้ยเกมเหี้ยอะไรเนี่ย มันหายค้างยังวะ มันหายค้างยังวะ เอากูลองเดินในเกมดิ ปรับกราฟิกดิปรับกราฟิกก่อน กราฟิกเหรอ เอ้ยเดสก์ท็อปแล้วกันเอาเป็นเดสก์ท็อปได้ปะ กราฟิกให้กูปรับทำไมเนี่ยให้กูเอามากดอะไรวะเนี่ย เกมผีไทยโอ้เกมนี้แหละครับ ยามันหายค้างยังนี่ มันหายค้างหรือยังวะเกมอะไรของกูวะเนี่ยอ้าวจอนี้มันหายค้างยังดูดิ เฮ้ย กดอะไรเนี่ยอินเฟลอะไรวะกดอะไรวะ เฮ้ยเปิดไฟดิอะไรกดอะไรเนี่ยกด E เหรอ E เฮ้ย อ่ะอันนี้น่าจะโอเคกว่าป่ะอันนี้เห็นยัง อันนี้คือลื่นยัง อันนี้คือได้ยัง หายแล้วป่ะอันนี้คือหายยังอันนี้คือผมผ่านตามอันนี้เลย หายยัง เฮ้ยเฮีย เล่นยังไงเนี่ยกด F เอาไฟฉายขึ้นมา ตรงกลางซูมนี่วิ่ง ESC pause เฮ้ย นี่ขวาเป็นตัว E มา เกมเฮียแล้ว เฮ้ย เฮ้ย เฮ้ยเปิดตูไม่ได้ ประตูไงวะไปเล่นไงวะเนี่ย กด E กด E เหรอ เอ้า เริ่มเล่นไงวะ กูจะ play the game ยังไงวะเนี่ย play the game ยังไงอะครับ จะ play the game อะไอ้เฮียแค่ play the game ไงเนี่ยไอ้ควาย ไอ้แค่ ไอ้ควาย play the game ยังไงเนี่ยไอ้เฮีย อ๋อนี่ไง new game มาแล้ว มาเกมเฮียอะไรของมันวะให้กูซื้อมาเล่นตั้งแต่รอบที่แล้วแล้ว จูวอตอาคาที่ปาร์ตี้เอ็กเพนซีฟ นี่คือปาร์ตี้ของบ้านร้างใช่ไหม คือโอ้โหเฮีย เปิดตู้ได้ไหม Why ทำไมถึงอยากออกไป ไอ้เฮียกูจะรู้ เฮ้ย I am so sleeping อุ้ยเฮียตกใจเงาตัวเองไอ้สัตว์เฮ้ย เฮ้ย
คิดถึงแฟนเก่า ทำไงดีครับ
กลับไปหาครับกลับไปหาเลยครับ อ๋อหมออ๋อเราเดินเตะขวดกลับไปหาเลยครับคิดถึงแฟนเก่าครับ โอ้มันให้กูทำอะไรวะเนี่ย โอ้ยเย็ดแม่แดกก็ไม่เก็บไอ้ควายเอ้ยอย่างนี้มืดเลย I need go to the bed ไปที่ห้องนอนเหรอ ไหนอะ I do the bed มันให้ไปไหนต่อครับนี่ ห้องขวามือนี่เปล่าวะ อันนี้ป่ะเนี่ยเปิดไฟก่อน เฮ้ย เฮ้ย อ๋อมีไฟอยู่ โอ้ยมันทำมันมืดเกิน เปิดไฟก่อน เฮ้ย เฮ้ยมึงจะเตะหาพ่อหาแม่มึงอะ ควายอ๋อ I need to the get bed ต้องไปที่ห้องนอนอันนี้คือโอ้โหเหี้ยบ้านมึงโสโครกกันนะ โอ้ยควายเอ้ยไม่เก็บขยะเหี้ยอะไรกันบ้างเลยเหี้ยปาร์ตี้อะไรของพวกมึงวะ เนี่ยห้องนอนกู I am a bed ไงต่อนี่ ไปที่ชอบที่ชอบพ่อมึงอะ เฮ้ยตื่นแล้ว โอ้มันก็แพงมึงชีวิตจริงเลยวะ โอ้ห้องมึงอย่างโสโครกอะไอ้ควาย ไอแอมอะอะไรเนี่ย อันนี้เหมือนตอนเราอยู่บ้านคนเดียวนะครับเหมือนอุ้ย ไฟฉายอยู่ไหนอ่ะอันนี้ไฟฉาย เฮ้ย ควาย ปลูกหาพ่อหาแม่มึงหนาไอสัตว์ โอ้ให้กูทำเปิดไฟดิ อันแน่เปิดพ่อมเลยแน่ ไอ้เหี้ย เฮ้ย เฮ้ยอะไรอ่ะเฮียไอ้เฮียที่ตัวเฮียอะไรเนี่ยใครเอามาไว้นี่ ไม่ได้มีอะไรไหมเฮีย เฮ้ยเฮ้ยเฮียอะไรอ่ะเอ้า ไอ้นี้เดอะชาวเวอร์เบรกฟาส ไปอาบน้ำเหรออาบห้อง อาบห้องไหนนี่ ไปอาบน้ำตรงไหนอะ เปิดไฟดิ โอ้ยเฮียไฟก็ไม่ติด ฮะ มีใครเรียกหรือเปล่า เฮ้ย เล็ก เฮ้ยใครเดินมาเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยอะไรอ่ะ เอ้ย อะไรเนี่ยไอ้เฮีย เล็กฮิตมินแปลว่าอะไรครับ แปลว่าอะไรครับเล็กฮี เล็ก ฮีอิน แปลว่าเฮียอะไรวะเล็กฮีอิน ไอ้เฮียแค่มันแปลว่าเฮียอะไรตั้งแต่หน้าเกมตั้งแต่มึงเนี่ย เฮ้ยเฮ้ยควายเอ้ยไหนอาบน้ำห้องอาบน้ำอยู่ไหนเนี่ย เฮ้ย เฮ้ยตัว เฮ้ยเหี้ยบ้านมืดเลยอ่ะ เอ้า เฮ้ยควายเด็กเหี้ย โอ้ยควายเอ้ยให้กูไปไหนตอนนี้เปิดไฟดิ เปิดไฟทำไมบ้านกูสว่างบ้านกูมีไฟ เปิดอีกห้องเออบ้านกูมีไฟทำไม ไหนห้องอาบน้ำนี่ ฮะ ในห้องอาบน้ำนี่ครับ โอ้ยควายอาบน้ำตรงไหนวะไอ้เหี้ย ไอ้นี้แต่ว่า shower อะไรเหี้ยอะไรทาวโฮมอะไรของมึงกูอาบห้องไหนเนี่ยเอาไง สวยสวยสวย ปล่อยให้เธอเข้ามาคืออะไรครับ เจอแล้วเหรอ น่าจะไง เฮ้ย ปิดผาพ่อมึงอะ โอ้ยควายปิดดิ โอ้ยเฮียใครปิดไฟบ้านกูไอ้เฮียบ้านกูอย่างสว่างอยู่เลยมันให้กูไปไหนต่อครับ นอนได้ไหม ให้ไปไหนต่อวะไอ้เฮียเอ้ยหากุญแจรถครับ หากุญแจรถครับ หาจากไหนวะไอ้เฮียเอ้ยกุญแจรถนี่ ผมจะหาจากไหนครับกุญแจรถอะ เฮ้ยมันไกล เฮ้ยมันหยิบมันไกลแทงผีได้เหรอวะ กูแทงแม่งไอ้สัตว์ รูปเต็มบ้านเลย ไหนครับ นาวคีหากุญแจ โอ้ยควายมึงลืมไปไว้ไหนอะ เฮ้ยใครปิดไฟอ่ะ ไหนอ่ะกุญแจอยู่ไหนอ่ะ เฮ้ยใครปิดไฟอ่ะไฟไม่ติดอ่ะข้างล่างอ่ะ เอ้ย มาพ่อมึงไงควาย ไอ้โง่บ้านกูไอสัตว์ไหน โอ้ยเฮียไอ้โง่เอ้ยเฮียดูดิครับเนี่ยครับคนติดยาเป็นอย่างนี้แหละครับเห็นปะชวนเพื่อนมาปาร์ตี้แล้วเนี่ยมีแต่เพื่อนกินไง เป็นไง มีแต่เพื่อนกินแบบไม่มีเพื่อนเก็บอ่ะ แบบแดก แดกเสร็จแล้วไปอ่ะ เออเสียงไอติมมาหน้าบ้าน เฮ้ย เฮ้ย โดนแน่ฉากโดนอะไรครับบัญญาอ่อนไม่โดนหรอกบ้านกูกูจะโดนเฮียอะไร เอ้ามึงล้างจานด้วยเหรอเนี่ยอุ๊ย อ๋อ ผมว่าที่แบบว่าที่ผีมันอาจจะมีอยู่กับเราเพราะแบบว่าบ้านเรารกหรือเปล่าครับแล้วแบบมาช่วยเราเก็บอ่ะใช่ป่ะ มีอุ้ยมีส่วนบ้านเนี้ย โอ้ควายเอ้ย เออเปิดไฟสักทีดิ กุญแจรถอยู่ไหนวะ โอ้ยเฮียกุญแจรถอยู่ไหน เฮ้ยใครวิ่งมาวิ่งไปดูดิสัตว์ เด็กเฮียไหนวิ่งมาไล่สัตว์ บ้านกูเฮีย บ้านกูเฮีย บ้านกูเฮียโจรขึ้นบ้านเฮีย เฮ้ยนี่ไง โอ้ยเฮียอะไรเนี่ย โอ้ยควายมึงเก็บไว้ไหน โอ้ยเฮียปิดไฟหาพ่อมาเฮ้ย อุ้ยอุ้ยไอ้เฮียไอ้เฮีย ไอ้เฮียเอ้ยลื่นว่ะ ไอ้เฮีย โอ้ยกดออกเลย ตกใจจริง ไอ้เฮีย
ระวังช็อกนะมึง
ใช่หรอ มันช็อกได้หรอ
เออ เอ้า
ไอ้เฮียอะไรเนี่ยโอ้ยเฮียเอ้ยไม่เอา โบไอ้เฮีย พอก่อนได้ไหมครับ เอ้ยเกมอะไรอ่ะ โอ้ย พอก่อนนะครับ ผมเล่นแล้วนะครับเกมผีนะครับ พอก่อนนะครับ ขอโทษครับ ผม ค่อยวันอื่นนะครับ เอาไงต่อดีว่า มันให้เราทำไมตอนเราเริ่มใหม่หรอ โอ้เราต้องเริ่มใหม่เหรอเนี่ย โอ้มันให้เราเริ่มใหม่ไว้วันอื่นได้ไหมครับเฮีย พอแล้วเนาะวันอื่นเนาะครับ ไม่น่ากลัวหรอก แต่ไฟฉายหาย ต่อให้กันไม่ได้ครับ ตรงๆเลย กูจะตายกูจะตายบอกก่อน ฟังถึงหัวใจกูจะตาย บอกก่อนกูจะตาย คอยวันอื่นนะกูจะตาย คอยวันอื่นแล้วกัน โอ้ยเฮียเกมเฮียอะไรเนี่ย วันอื่นนะ วันอื่นได้ไหมอะพอก่อนนะ
พิมพ์ในช่องแชทด่ากรูชอตชอตพอโดเนทเรียกเฮียครับ
ครับ
เฮียขา
ไอ้ควายก็โดนนี่มันมีเสียงไอ้เฮีย พอก่อนเดี๋ยวไปเล่น Omegle ก่อนดีกว่าพัก Omegle นะ